คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวต่างๆ จากช่อง TikTok ที่มีชื่อว่าฮาก้าอาหารไทยครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องที่มีชื่อเสียงในหมู่คนไทยและคนญี่ปุ่นเป็นอย่างมากครับโดยในช่องนี้นะครับได้มีการถ่ายทำและรีวิวร้านอาหารไทยหลายแห่งทั่วประเทศญี่ปุ่น ทั้งในโตเกียว โอซาก้า และเมืองท่องเที่ยวสำคัญอื่นๆ เพื่อเผยแพร่ความอร่อยและเสน่ห์ของอาหารไทย ให้คนญี่ปุ่นได้รู้จักและหลงรักมากขึ้นครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าช่องฮาก้าอาหารไทยถือเป็นหนึ่งในช่องที่มีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่วัฒนธรรมการกินของไทยในต่างแดน เพราะเนื้อหาที่เขานำเสนอไม่ใช่เพียงแค่การรีวิวอาหารเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีการถ่ายทอดถึงเรื่องราวของวัตถุดิบ เครื่องปรุง และเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละเมนูไทยอย่างละเอียดอีกด้วย เพื่อให้หลายคนที่ได้ดูคลิปได้สัมผัสกับประสบการณ์แบบไทยแท้ๆครับ ในคลิปรีวิวหลายตอนของช่องนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าชาวญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อยมีความสนใจในอาหารไทยมาก บางคนถึงขั้นซื้อครกและสากไปทำส้มตำกินเองที่บ้านเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับยังมีการรีวิวให้เห็นถึงการทำส้มตำอีกด้วย ทั้งการใส่พริก มะนาว น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ และปลาร้า ซึ่งบางคนถึงกับบอกว่าแม้กลิ่นจะแรงแต่รสชาติอร่อยจนหยุดกินไม่ได้เลยครับ ซึ่งนอกจากนี้นะครับอาหารไทยอีกหลายเมนูก็ได้รับความนิยมในญี่ปุ่นเป็นอย่างมากเช่นกัน เช่น ผัดกะเพราที่ตอนนี้เป็นเมนูยอดฮิตในร้านอาหารไทยเกือบทุกร้านในญี่ปุ่น บางร้านถึงกับมีเมนูกะเพราไก่ไข่ดาวขายในช่วงเที่ยงอีกด้วย และยังได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม เพราะมีรสชาติจัดจ้านของพริกและกระเทียม รวมกับใบกะเพราหอมๆนั้นถือเป็นเสน่ห์ที่ชาวญี่ปุ่นไม่ค่อยเจอจากอาหารของตนเองครับ อีกเมนูหนึ่งครับที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมไม่แพ้กันก็คือข้าวมันไก่ครับ ซึ่งเป็นเมนูที่ดูเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความพิถีพิถัน ร้านอาหารไทยในญี่ปุ่นหลายแห่งพยายามทำข้าวมันไก่ให้ออกมาเหมือนในเมืองไทยมากที่สุด ทั้งการหุงข้าวด้วยน้ำต้มไก่ การทำน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวสูตรพิเศษทำให้คนญี่ปุ่นที่เคยมาเที่ยวเมืองไทยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า กินแล้วนึกถึงกรุงเทพจังเลย นอกจากนี้นะครับเมนูผัดไทยก็เป็นอีกหนึ่งจานที่โด่งดังมากในญี่ปุ่น โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ ๆ ที่มีร้านผัดไทยชื่อดังหลายแห่ง ซึ่งได้รับรีวิวจากทั้งคนไทยและคนญี่ปุ่นว่า รสชาติเหมือนต้นตำรับจริง ๆ บางร้านยังใช้วัตถุดิบนำเข้าจากประเทศไทยโดยตรง เพื่อให้ได้รสชาติที่ครบเครื่องแบบที่คนไทยคุ้นเคยครับ นอกจากนี้นะครับในคลิปของช่องฮาก้าอาหารไทย ข้าวราดแกง ก็เป็นอีกหนึ่งในสัญลักษณ์ของอาหารไทยริมทางที่หลายคนหลงรัก ชาวญี่ปุ่นบางคนถึงกับบอกว่ามันคือบุฟเฟ่ในจานเดียว เพราะสามารถเลือกกับข้าวได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแกงเขียวหวาน แกงเผ็ดหมู ซึ่งแต่ละอย่างก็มีความหอมของเครื่องแกงที่โดดเด่นแตกต่างกันไปครับ สิ่งที่น่าสนใจคือคนญี่ปุ่นจำนวนมากเริ่มเข้าใจและหลงไหลในแนวคิดของอาหารไทยที่ไม่ใช่แค่รสชาติ แต่เป็นเรื่องของความรู้สึก เพราะอาหารไทยมักผูกพันกับความอบอุ่นของครอบครัว การกินข้าวพร้อมหน้า และการแบ่งปันรสชาติที่อร่อยให้กัน ซึ่งจุดนี้เองครับที่ทำให้คนญี่ปุ่นหลายคนรู้สึกว่าอาหารไทยมีเสน่ห์ในแบบที่อาหารของพวกเขาเองไม่สามารถให้ได้ครับ ในหลายคลิปของช่องนี้นะครับ เรายังได้เห็นภาพของร้านอาหารไทยในญี่ปุ่น ที่ตกแต่งในสไตล์ไทยแท้ๆ บางร้านมีเสียงเพลงลูกทุ่งไทยเปิดคลอเบาๆ บางแห่งมีแม่ครัวคนไทยคอยพูดคุยกับลูกค้าชาวญี่ปุ่นอย่างเป็นกันเอง บรรยากาศมีความอบอุ่นและเป็นมิตรแบบนี้ทำให้หลายคนบอกว่า เวลาเข้ามาในร้านไทยเหมือนได้เดินทางไปเมืองไทยอีกครั้งครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าชื่นชมคือชาวญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อยครับที่พยายามเรียนรู้การทำอาหารไทยด้วยตนเอง บางคนเรียนคอร์สสั้นๆ จากเชฟไทย บางคนดูจากคลิป TikTok ของช่องฮาก้าอาหารไทย แล้วลองทำตามที่บ้าน พวกเขาโพสต์คลิปส้มตำหรือผัดไทยฝีมือตัวเองพร้อมแคปชั่นว่า รสชาติยังไม่เหมือนของจริง แต่ก็อร่อยมาก ซึ่งก็เป็นภาพที่น่ารักและน่าภูมิใจสำหรับคนไทยอย่างเราครับ และนอกจากนี้นะครับชาวญี่ปุ่นบางคนยังช่วยโปรโมทร้านอาหารไทยขนาดเล็กในญี่ปุ่น ที่อาจไม่มีงบโฆษณามากนัก ให้กลายเป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์ หลายร้านได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นอย่างมาก หลังจากมีการรีวิว และบางร้านก็ถึงขั้นมีคิวจองยาวเลยทีเดียว ซึ่งนี้แสดงให้เห็นว่าพลังของคอนเทนต์ออนไลน์จะสามารถช่วยยกระดับวัฒนธรรมอาหารไทย ให้ก้าวไกลไปในระดับโลกได้จริง ๆ ครับ เมื่อมองในภาพรวมครับเราจะเห็นได้ว่าอาหารไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่อาหารต่างชาติในสายตาคนญี่ปุ่นอีกต่อไป แต่อาหารไทยได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของพวกเขาไปแล้วครับ ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงเสน่ห์ของอาหารไทยที่สามารถเข้าถึงทุกคนและทุกกลุ่มได้อย่างแท้จริงครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าในคลิปนี้เราจะเห็นได้ว่าอาหารไทยไม่ได้มีดีแค่เรื่องของรสชาติเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นเรื่องของความรักความตั้งใจที่เราควรภาคภูมิใจ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นคำพูดที่สะท้อนเห็นถึงหัวใจของคนทำอาหารไทยในต่างแดนได้ดีที่สุดครับ และทุกวันนี้ครับอาหารไทยได้แพร่กระจายไปทั่วโลก และในประเทศญี่ปุ่นเองก็มีร้านอาหารไทยหลายแห่ง ทั้งที่เปิดโดยคนไทยและคนญี่ปุ่นที่หลงใหลในรสชาติของไทย นี่จึงเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าความอร่อยแบบไทยนั้น ไม่เพียงแค่จะบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงญี่ปุ่นเท่านั้น แต่ยังข้ามไปถึงหัวใจของคนญี่ปุ่นได้อีกด้วยครับ จากคลิปของช่องฮาก้าอาหารไทยทำให้เราได้เห็นว่าอาหารไทยไม่เพียงแต่อาหารที่อร่อยเท่านั้นนะครับ แต่คือสื่อกลางแห่งรอยยิ้ม ที่จะเชื่อมโยงผู้คนสองชาติให้เข้าใจกันมากขึ้น ทั้งหมดนี้ครับคือสิ่งที่ทำให้อาหารไทยยังคงมีเอกลักษณ์ และได้รับความนิยมไม่เสื่อมคลายทั่วโลก โดยเฉพาะในญี่ปุ่น ประเทศที่ตอนนี้หลงรักอาหารไทยเข้าเต็มหัวใจแล้วจริง ๆ ครับ ครับผมและหลังจากที่เรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำให้มีชาวต่างชาติและชาวญี่ปุ่นได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ครับ เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นชาวต่างชาติทำกะเพราผัดไทยแบบต้นตำรับ ฉันดีใจมากและกำลังจะไปเที่ยวญี่ปุ่นฤดูใบไม้ผลิบอกเลยอยากแวะไปลองชิมที่ร้านของคุณจริง ๆ ความคิดเห็นต่อไปครับ เมื่อมันก่อนฉันไปทานมาอร่อยมาก พนักงานยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับเราดีมากเลยค่ะ ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ป้ายที่เขียนว่าของใหม่สูตรแห่งอนาคต เป็นป้ายร้านขายที่พบเห็นได้ทั่วไปในเมืองไทย พวกเขาชอบทำของเก่าและมีชื่อเสียงมากตั้งแต่อดีต ฉันดีใจมากที่มีอาหารไทยในญี่ปุ่น ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ฉันเป็นคนญี่ปุ่นเคยคิดว่าอาหารไทยต้องเผ็ดจนกินไม่ได้ แต่พอได้ลองส้มตำจากร้านที่ช่องนี้รีวิวเท่านั้นเลยครับ เผ็ดจริงแต่สดชื่นมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมทำงานอยู่ที่โตเกียววันหนึ่งลองสั่งกะเพราไก่ไข่ดาว บอกเลยว่ากลิ่นมันหอมจนเพื่อนญี่ปุ่นต้องถามว่านี่กลิ่นอะไร พอให้ลองชิมเขาก็พูดเลยว่าอร่อยแบบไม่เคยกินมาก่อน หลังจากนั้นทั้งออฟฟิศกลายเป็นแฟนกะเพราไปเลยครับ ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ดูคลิปตอนรีวิวข้าวมันไก่แล้วรู้สึกดีมากครับ มันไม่ใช่อาหารหรูหราแต่เต็มไปด้วยความใส่ใจ ทั้งการหุงข้าวด้วยน้ำต้มไก่ การจัดจานอย่างเรียบง่ายแต่น่ากิน ทุกอย่างดูอบอุ่นเหมือนเวลาคุณแม่ทำให้กินที่บ้าน นี่คือความสุขเล็กๆ ที่คนญี่ปุ่นเองก็สัมผัสได้ครับ ความคิดเห็นต่อไปครับ ในฐานะคนญี่ปุ่นที่เรียนทำอาหาร ฉันอยากบอกว่าอาหารไทยคือศิลปะจริงๆ การผสมเครื่องเทศ การจัด balance ของรสชาติทั้งเปรี้ยว หวาน เค็ม เผ็ด มัน มันเหมือนการวาดภาพด้วยรสชาติ แต่ละเมนูมีเรื่องราว มีวัฒนธรรมซ่อนอยู่ คลิปของช่องฮาก้าอาหารไทยทำให้ฉันอยากไปเรียนทำอาหารไทยให้จริงจังเลยครับ ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมชอบตอนที่คลิปพาไปดูหลังครัวของร้านไทยในญี่ปุ่น เห็นแม่ครัวคนไทยพูดคุยกับลูกค้าชาวญี่ปุ่นด้วยรอยยิ้ม ความอบอุ่นแบบนี้แหละที่ทำให้อาหารไทยไม่เหมือนใคร เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติ แต่คือความรักที่ถูกปรุงลงในทุกคำที่เรากินครับ ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ผมไม่เคยคิดเลยว่าคนญี่ปุ่นจะหลงรักข้าวราดแกงขนาดนี้ จนได้ดูคลิปของช่องนี้ที่รีวิวร้านในโอซาก้า เห็นชาวญี่ปุ่นเลือกกับข้าวสามอย่างราดข้าวแล้วยิ้มอย่างมีความสุข ผมถึงเข้าใจเลยว่าเสน่ห์ของอาหารไทยไม่ใช่ความหรูหรา แต่คือความเรียบง่ายที่อร่อยจริง ๆ และเต็มไปด้วยความสุขครับ ความคิดเห็นต่อไปครับ คนญี่ปุ่นเวลาเขาเอาอะไรมาจากชาติไหน เขาจะไม่เคลมว่าเป็นของเขา เขาจะบอกเลยว่านี่คือของประเทศไทย เขาซื่อสัตย์ในตัวเองมากครับ ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ผมเป็นคนไทยที่อยู่ญี่ปุ่นมาหลายปีครับ ทุกครั้งที่ได้ดูคลิปจากช่องอาหารไทยเหมือนได้กลับไปบ้านเกิดเลย กลิ่นของพริกกระเทียมใบกะเพราและเสียงตำส้มตำในคลิป ทุกอย่างคือความคิดถึงที่พูดไม่ออกจริง ๆ อาหารไทยไม่ใช่แค่ของกิน แต่คือความทรงจำที่มีชีวิตครับ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวญี่ปุ่นและชาวต่างชาตินะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ